คนผมเอกนโมพุทธายะนะครับ วันนี้นะครับเหรียญที่ผมได้นำมาเสนอนะครับ ก็จะเป็นเหรียญปกไตรมาสนะครับ พิมพ์อุสั้นนะครับ ผิวไฟแดงๆท่วมๆอย่างนี้นะครับ ทางบ้านถ้าท่านมีนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่ในสภาพสวยเดิมผมยินดีรับเช่า หลักหมื่นนะครับ หลายๆหมื่นเลยนะครับ ก็โดยทั่วไปนะครับเหรียญนี้นะครับ ทั้งพิมพ์อุยาวอุสั้นก็จะมีจำนวนคร่าวๆราวๆที่ สองหมื่น เหรียญนะครับ ในเนื้อทองแดงนะครับ แต่เหรียญนี้จะมีความพิเศษตรงที่ ได้เป็นสองโค้ดนะครับอ่าโค้ดแรกก็จะเป็น โค้ดอีกนะครับนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายขององค์พระนะครับ แต่จะอยู่ขวามือเราเนาะ แล้วก็มีความพิเศษขึ้นมาตรงที่เหรียญนี้นะครับ ต่อโค้ดศาลาด้วยนะครับทำให้พบเจอได้น้อยกว่าที่จะต่อโค้ดอีกตัวเดียวนะครับ ทำให้มีราคาหมุนเวียนนะครับ ที่แพงกว่าเหรียญที่ต่อโค้ดอีธรรมดานะครับ เพราะว่า ต่อโค้ดอีและศาลาเนี่ยจะพบเจอได้น้อยกว่าทำให้มีมูลค่าและราคาเปลี่ยนมือที่สูงขึ้นนะครับ ทางบ้านถ้ามียินดีรับเช่าหลักหลายๆหมื่นนะครับ ลองส่งมานะครับผม